ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เกาลัดจะมาพูดถึง Justice League Snyder Cut ค่ะ มีหลายตอนให้วิเคราะห์แน่นอน แต่สำหรับอันนี้นะคะเกาลัดขอใช้หัวข้อว่า ดีงามตามที่หวัง แต่ถึงขนาดปลื้มปริ่มไหม ยังไม่ค่ะ รีวิว Justice League Snyder Cut เริ่มต้นนะคะ เกาลัดจะไม่เอา Justice League เนี่ยไปเทียบกับฉบับก่อนหน้านี้ และเกาลัดจะไม่เทียบกับ Avenger ด้วยค่ะ เพราะว่า Justice League มันก็คือ Justice League ค่ะ และฉบับนี้ก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก คือมันมีความโดดเด่นในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็ประเด็นเดียวกันนะที่อ่อนในหลาย ๆ เรื่องด้วยกันค่ะ ดีงามไหม ดีงามมากค่ะ แต่สมบูรณ์แก่ใจไหม มันก็แบบเอิ่มอะ เอิ่มเลยอะ คือ Justice League ฉบับนี้ค่ะ เขาเต็มไปด้วยความกดดันตั้งแต่ต้นยันจบค่ะ สิ่งที่ต้องชมที่สุดก่อนเลยนะคะ ก็คือภาพเขาเนี่ย คือของ ดีซี เนี่ย ภาพเขาสวยมากๆอยู่แล้วค่ะ สวยทุกช็อตทุกซีน แล้วก็แบบแสงเงาสีองค์ประกอบเนี่ย เรียกได้ว่ากับเรายอมรับเลยว่ามันไม่มีที่ติจริงๆค่ะ ตัวละครเนี่ยก็มีบทบาท แล้วก็มีเนื้อหาที่ใกล้เคียงกับต้นฉบับมากกว่านะ แล้วก็บทเนี่ยก็มีการพูดถึงสาระจำเป็นของการมีชีวิตด้วย ซึ่งส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวก็เราจะมาเล่าต่อในตอนที่2นะคะ เป็นบทวิเคราะห์ Justice League ตัดสินใจแล้วก็ต้องยอมรับผลของมันด้วยนะ 2จุดนี้นะคะก็คือส่วนดีหลักของการเป็น Justice League ในฉบับนี้เลยค่ะ แต่ว่าเอิ่ม <laughs> ตรงไหน แต่ถ้าถามว่า Justice League ฉบับนี้เนี่ย เป็นหนังฮีโร่ที่สนุกไหม สำหรับเกาลัดเกาลัดว่าเปล่านะ อารมณ์ของการดูหนังเรื่องนี้สำหรับเกาลัดนะ มันไม่ใช่หนังซูเปอร์ฮีโร่อะ แต่มันเหมือนหนังแนวแบบสืบสวนผสมแบบความสยองขวัญมากกว่า แล้วก็มีความคล้ายคลึงกับ Watchmen มากๆค่ะ แต่ก็เล่าเรื่องแล้วก็มีความแบบงงน้อยกว่า Watchmen นะแต่ว่าJustice League ฉบับนี้เนี่ยเขาเจาะไปที่ตัวละครหลัก 6 อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ทำค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ ซูเปอร์แมน พี่ซุปเนี่ยเขากลายเป็นคือกลับมามีลุคของความเป็นพระเจ้าแบบเดียวกับตอนที่กดรัชชอบมากๆใน Man of Steel ค่ะ แบทแมน กลับมาเป็นแบทแมนที่เป็นแบทแมนจริงๆมากๆ คือเขาต้องโดดเด่นด้านการคิดแล้วก็มีความเป็นผู้นำค่ะ ไซบอร์กเนี่ยก็เริ่มมีเวลาเยอะกว่าคนอื่น เพื่อสาธยายคุณสมบัติที่หลายคนมองข้ามไป แฟลช ก็บทพูดเนี่ยก็จะเป็นเลี่ยราดไร้ประโยชน์อะแต่ว่าเขาก็สะท้อนให้เห็นความเป็นแฟลชสุดๆนะคะ กับการ alert ตัวเองอยู่ตลอดเวลา Aquaman เนี่ยเขาดูเป็นเอกเทศ เขากล้าหาญแต่เขาหวาดกลัวนะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย Wonder Woman ค่ะ Wonder Woman คือฉันจำได้แค่ อยู่ค่ะ โดยรวมมันดีมากนะ แต่ว่าเอิ่มค่ะ ทั้งหมดนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนดีที่เป็นองค์ประกอบหลักของ Justice League ฉบับนี้ค่ะ แต่สังเกตอะไรปะ คือว่าทุกช่วง ชั่วโมงที่เราดูในหนังเรื่องนี้ของเกาลัดเนี่ย เกาลัดบอกเลยว่ามันจะมีคำว่าเอิ่มนะ ทีนี้ลองมาดูว่าในคำว่าแต่และคำว่าเอิ่มของเกาลัดเนี่ย ในมุมนะของเราเอง ออกตัวก่อน เกาลัดเนี่ยเป็นแฟน ดีซี นะ คือเกาลัดเนี่ยชอบ ดีซี ก่อนที่จะมาชอบ Marvel ซะอีกนะ อันนี้คือเรื่องจริง คือเกาลัดเนี่ยชอบ Wonder Woman มาก เพราะว่า Wonder Woman คือชอบตอนที่ลินดาคาร์เตอร์ เป็น Wonder Woman มากๆนะคะ แล้วก็รัก Catwoman คือชอบมากๆนะ แล้วก็ตอนที่แบบแอนฮานาเวย์เล่นก็คือชอบนะ แล้วก็ชอบตั้งแต่ สมัยมิเชลไฟเฟอร์ คือนางเล่นแล้วก็มาเป็นแอนฮานาเวย์อะไรเงี้ย เราก็ชอบนะแบบ เฮ้ย costume อะไรแบบแอนใส่แล้วแบบสวยมากอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ คือเราชอบอะชอบ Catwoman ชอบ Wonder Woman แล้วก็ยังมีตัวอื่นอีกอะที่เราชอบนะ แล้วก็ชอบซูเปอร์แมนใน Man of Steel มากๆ คือรู้สึกเป็นมีความเป็นคนน่ะ ในความแต่ละเอิ่มของเกาลัดเนี่ยมันมีหลายๆด้านที่เกาลัดยังรู้สึกนะว่า Justice League ฉบับเนี้ยมันดีงามอะแต่มันยังไม่ปลื้มปิ่ม ปัจจัยหนึ่งนะคะ มันยาวมากๆกับหนัง 4 ชั่วโมงค่ะ ไอ้ยาวเนี่ยไม่ว่านะ แต่มันเหนื่อยจากเนื้อหาที่มันอาจจะแบบ เพราะมันกดดันต่อเนื่องอะมันแบบเนื้อเรื่องมันกดดันต่อเนื่องแล้วก็ยืดเยื้อในชั่วโมงแรกนะ อันนี้เราเข้าใจว่ามันต้องเป็นการปูตัวละครใหม่ เพื่อจะแบบใครดูใหม่คือเข้าใจเลยอะไรเงี้ย เป็นการปูตัวละครใหม่ แต่มันก็แบบนานอะนานมากๆนะ คือมันการปูเนี่ยเท่ากับว่า เหมือนหนังเรื่องนึงเลยอะ ทำให้เราดูไปอาจจะเหนื่อยไป ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยก็พยายามที่จะใส่บทให้มันดูผ่อนคลายมาแทรกแซงอะ เป็นระยะระยะอะไรเงี้ย แต่บอกตรงๆนะ มันเหนื่อยกับหนังเกินกว่าจะขำอะค่ะ นะ มันก็ทำให้มุกอะฝืดไปนะ มุกเดียวที่ผ่อนคลายในหนังนะ ก็คือแบบ แบทแมนซื้อธนาคาร มันเป็นช่วงท้ายเรื่องแล้วไงอันนั้นก็เลยรู้สึกผ่อนคลายละฉันซื้อธนาคารอ่ะทำไมอ่ะเลิศเลิศอ่ะไม่ขายไม่ไงแล้วไงฉันจะซื้อธนาคารเลย <laughs> เปรี้ยว นะ ปัจจัยที่2การตัดสลับเล่าเรื่องแบบกระจัดกระจาย ตรงนู้นทีตรงนี้ทีเนี่ยมันทำให้เราต้องมาประกอบเป็นภาพใหญ่ มันโอเคอยู่ที่เล่าเรื่องเป็นเส้นตรงมันอาจจะทำให้เข้าใจง่ายขึ้น แต่มันสลับต่อช่วงอย่างสั้นๆอ่ะแล้วก็ให้มาเป็นส่วนประกบกันการเดินเรื่องแบบนี้เนี่ยมันหนักมากในช่วงแรกค่ะ การเล่นกับประเด็นซึ่งประเด็นเนี่ยมันจะเลี่ยราดที่แบบ คือประเด็นที่มันเลี่ยราดก็ไปขยายซะยาวเลยอะแต่ประเด็นสำคัญเขาขมวดเร็วมากแล้วก็จบไป ปัจจัยที่3นะคะการสื่อสารของตัวละครหรือบทพูดของตัวละครเนี่ย บทมันจะเยอะก็เกินบทจะน้อยก็ขาดนะคะทำให้เราเนี่ยไม่อินใดๆกับตัวละครเลยอะ กับความเป็นทีมด้วยคือ Justice League เนี่ยเขาคือทีมนะถึงแม้ว่าจะมีการแบ่งหน้าที่กันในตอนท้ายเรื่องเนี่ยซึ่ง เป็นหัวใจของคำว่าทีมตรงเนี้ยจริงอยู่แต่ด้านความสัมพันธ์ในทีมเนี่ยเกาลัดกลับดูแล้วอะมันไม่อินอะ เหมือนกับว่าแบทแมนเนี่ยเขามีความเป็นผู้นำจริงแต่กลับเหมือนไม่มีเสน่ห์พอที่จะดึงดูดทุกคนให้เข้าหากันอะ ให้มีความรู้สึกว่าทุกคนมีความเชื่อใจมีความที่จะแบบไว้ใจหรืออะไรในแบทแมนอะไรเงี้ย ซูเปอร์แมนเนี่ยเขามาเป็นแนวแบบว่าเป็นความหวังอะแต่กลายเป็นเขาเนี่ยกลายเป็นเป้าในการทำภารกิจมากกว่าที่จะเป็นศูนย์รวมใจของทุกคนอะ คือแบบรู้สึกว่ามีซุปแล้วมันฮึกเหิมหรือรู้สึกว่ามีซุปแล้วแบบ อันนี้มันไม่ใช่อ่ะมันคือเหมือนในหนังมันเหมือนกับซูเปอร์แมนเป็นแค่เป้าหนึ่งที่แบบ เป็นเป้าในการทำภารกิจเฉยๆอ่ะ ส่วน Wonder Woman ยา ยายายาคืออียาทั้งเรื่องอียาคืออียาเนี่ยเพลงมันเพราะนะแต่สำหรับเกาลัดเนี่ยมันหล่อนหูและลดความเด่นของ Wonder Woman ลงไปเลยอะ คือมันเยอะมากอะคือตอนแรกอะแบบดูตอนแรกอะเราก็รู้สึกว่ามันก็เท่มันอะไรดีแต่ทุกครั้งที่ออกมาเอาละ คือพอยังไม่ทันมีอะไรพออียานี่รู้เลยมาแล้วแน่นอนแล้วอียาอียาอียาอยู่นั่นอะคืออียา คือพออียาเอาอีกแล้วอียาอีกแล้วอย่างเงี้ยแล้วคือต้องออกมาแล้วมีอียาทุกซีนอะคืออียาอียาอยู่อย่างเงี้ยทุกซีน แล้วแบบ เริ่มหลังๆเริ่มแบบ ไม่รู้ละคือพออียาปุ๊บรู้แล้วเนี่ยวันเดอร์วูแมนต้องนั่งตรงนี้แน่นอนละอียามานี่คือไม่ต้องดูแล้วอะ คือแบบ มันลดความเด่นของวันเดอร์วูแมนอะมันไม่ต้องอียาทุกรอบไงไม่ต้องแบบ โดดออกมาแล้วแบบเหมือน feel เหมือนหนังอินเดียที่แบบว่า พระกฤษณะก็จะมีเพลงอรชุนก็จะมีเพลงเวลาโดดมาแล้วก็ต้อง ทุกคนต้องมีเพลงของตัวเองอะไรเงี้ยคือหนังอินเดียยังไม่เยอะอย่างเงี้ยอันนี้คือเยอะกว่าคืออียาทุกรอบแล้ว คือแบบ มันออกมาเยอะเกินอ่ะ คือบางครั้งนิดเดียวก็ไม่ต้องมีอียาก็ได้อะไรแบบนี้ไง นะซึ่งแบบตอนแรกก็อย่างที่บอกว่ามันเพราะไงแต่พอตอนหลังโอ้โหเป็นหนีทุกซีนคือให้ตายเถอะโรบินคือแบบ เยอะไปอ่ะ ปัจจัยที่4นะคะประสบการณ์แฟลชในหนังอ่ะ
ปัจจัยที่สี่นะคะประสบการณ์แฟลชในหนังอะ
คือเข้าใจว่าแฟลชเนี่ยเขาคือบุคลิกลักษณะเขาเป็นคนที่คิดเร็วแล้วตัวเขาอะไรเงี้ยคือทำอะไรได้อย่างรวดเร็วอ่ะคือเขาเนี่ยจะเร็วมากจนเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยช้าไปหมดนะซึ่งเราในฐานะมนุษย์เนี่ยในฐานะคนดูเราอยากเห็นแฟลชเร็วไงเราไม่ได้อยากเห็นสิ่งที่แฟลชเห็นบ่อยๆ
การที่เราเห็น ครั้งแรกครั้งที่สองเนี่ย เอาโอเค แต่พอหลังๆคือหลายซีนอะมัน slow แบบ คือเหมือน ผู้กำกับน่าจะชอบมาก slow กับอียา กับ
การที่เราเห็นครั้งแรกครั้งที่สองเนี่ยอันนี้เอาโอเคแต่พอหลังๆคือหลายซีนอะมัน slow แบบคือเหมือนผู้กำกับน่าจะชอบมาก slow กับอียากับอันนี้คือมันเยอะมากไงมันน่าจะรวม เป็นประมาณ 40% 30% ของหนังเรื่องเนี้ย4ชั่วโมงเนี่ย 30% นี่น่าจะมี slow กับอียาคือเยอะมากอะค่ะ นะคะซึ่งเก่ารัดรู้นะว่ามันสวยมากคือฉาก slow ฉากอะไรมันสวยมันเท่อะแต่บางครั้งมันเยอะไปไงมัน slow จนแบบมันเยอะเกินไปอะ ถ้าก็อย่างที่บอกเกาลัดคิดว่าถ้าเอาฉาก slow มารวมกันน่าจะปาเข้าไปเกือบครึ่งชั่วโมงนะน่าจะเยอะมากๆใน4ชั่วโมงของเขาเนี่ยนะ แถมท้ายนะคะก่อนแล้วว่าชไนเดอร์เนี่ยต้องมีปัญหามีปมมีปัญหาอะไรหรืออะไรกับพ่อเนี่ยนะเพราะว่า อาจจะรักพ่อมากหรือมีปมอะไรกับพ่อ เพราะเขาจะมีความรู้สึกพิเศษกับความสัมพันธ์ของพ่อลูกมากนะ อย่าง Man of Steel เนี่ย คือหนังมันดีมากเลยนะ แต่ผีพ่อเยอะมาก ผีพ่อต้องออกมาตลอดเวลา ผีพ่อนี่จะแบบเยอะไปไหน อย่างที่เราเคยเขียนรีวิวไปเรื่องเนี้ยนะ แล้วพอมาเป็น Justice League เนี่ย มันจะมีตัวละครอย่างน้อย 3 ตัวที่มีปมซ้ำกันอะเรื่องพ่อสังเกตดู แถมด้วยแบบผีพ่อของค้าก็ออกมาอีกแล้ว คือกลับมาอีกแล้ว ผีพ่อมาอีกแล้ว ผีพ่อวนเยอะมากนะ ซึ่งประสบการณ์ Justice League ของเกาลัดในฉบับ เนี้ยนะที่เป็นคัดอันเนี้ย มันดีนะ คือแบบเนื้อเรื่องอะไรมันดีนะ แต่มันเอิ่มบางอย่างมันเอิ่มไงเนื้อหาและบทเนี่ยมันหนักแน่นนะ แต่มันก็ยังไม่ฟินอะ มันเหมือนกับเราแบบ อาจจะเป็นพวกชอบความรุนแรงสมมุตินะ แต่หนังเนี่ยทุบเราทีละนิดอะ แล้วก็ให้เราฟินกับความเจ็บปวดทีละนิดทีละนิดอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้แบบ ตีแบบแรงๆให้เราฟินอะ มันเหมือนเราได้กินอาหารรสดีที่ค่อยๆเติมความอยากมาแล้วไม่ยอมให้เราอิ่มอะแล้วแบบว่าทีละนิดทีละหน่อยใส่มาทีละนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วไม่ให้เราอิ่มสักที มันคือศรัทธาไงแบทแมนบอกอัลเฟรดนะก่อนสู่ศึกตัดสินใช่ค่ะ ซึ่งเราเนี่ยต้องดูด้วยศรัทธา ยิ่งศรัทธาดีซีมากศรัทธาผู้กำกับมาก หนังเรื่องนี้ก็จะยิ่งดีมากตามลำดับ เกาลัดเนี่ยศรัทธาดีซีนะ แต่ความศรัทธาก็ต้องอยู่ในความตรงกลางด้วยค่ะ สำหรับตรงนี้นะเกาลัดให้8เต็ม10อ่ะ มันดีนะ หนังอ่ะมันดีแต่มันยังไม่ปริ่มแล้วมันยังเอิ่มบางอย่างไงมันอาจจะมีเยอะอันนู่นนี่นั่นเยอะไปนะซึ่ง7คะแนนของเนื้อหนัง1คะแนนพิเศษเนี่ยกับปมชอบปมที่ซ่อนไว้คือดีมากนะคะ เดี๋ยวเกาลัดเนี่ยจะมาต่อตอนที่2นะว่าบทวิเคราะห์ของปมในเรื่อง ถ้าตัดสินใจแล้วเนี่ยเราต้องรับผลที่จะตามมาด้วยนะคะ ศรัทธาค่ะ <laughs> ตรงนี้นะคะคือจุดหลักนะที่หนังเรื่องนี้สื่อค่ะแล้วก็จำเป็นในการเป็นคนคือความจำเป็นที่ มันเป็นความที่เราจะต้องเป็นคนนะ เราไม่รู้จะอธิบายทางไงโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาอธิบายให้ฟังละกันนะคะขณะที่พิมพ์เนี่ยเกาลัดเนี่ยมีบ่วงบากแห่งความจริงของตัวเองอยู่ด้วยนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อนนะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งและครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังต่อก็อย่าลืมติดตามกันนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
We live in a society memory. Isn't that right, Batman?